สวัสดีมิตรรักแฟนเพลงนะครับ วันนี้เรามาเรื่องของการปรับแก้แสงนะครับ ถ่ายรูปย้อนแสงนะครับ รูปนี้นะฮะผมกินก๋วยเตี๋ยวอยู่นะครับ แล้วก๋วยเตี๋ยวเนี่ยอร่อยมากๆนะครับ รีวิวไว้แล้วด้วยนะครับ ก็คือพอเราอยู่ในที่ร่มนะครับ แล้วก็แสงมาอยู่ข้างนอก แล้วพอมันโดนกระต๊อบนะครับ มันเป็นกระต๊อบนะ ร้านมันเป็นกระต๊อบนะครับ แล้วทีเนี้ยแสงมันก็เลยย้อนนะครับ เนี่ยเห็นไหมตรงนี้มันมืดนะครับ ทีนี้เราจะมาปรับแก้กันนะครับ ให้มันแบบสว่างแล้วก็สวยๆนะครับ เปิด Lightroom นะครับ Lightroom มือถือนะ หลายๆคนรู้อยู่แล้วว่าแอปมันคืออะไรนะครับ ก็คือแอป Lightroom เนี่ย มันจะเหมาะกับการปรับโทนสีมากที่สุดนะครับ เพราะว่าแอปนางเนี่ย นางจะเก่งเรื่องดึงสีดึงแสงนะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ อย่างพวก PicsArt เนี่ยเขาก็จะเป็นแนว retouch แล้วก็ตกแต่งใช่ไหม แต่เนี่ยก็คือเน้นดึงแสงดึงสีนะครับ ย้อมสีนู่นนี่นั่นประมาณนั้นนะครับ อ่ะ ทีนี้ผมจะเริ่มด้วยการเปิดคำสั่งแสงก่อนนะครับ แสงอันนี้ เริ่มจากไปแก้แสงก่อนเลยนะฮะ แก้แสงก่อนนะครับ เริ่มจากรูรับแสงเนี่ยอาจจะต้องเพิ่มแล้ว ให้มันสว่างหน่อย แต่ว่าให้มันพองามนะทุกคนนะ ถ้าไปสว่างมากเนี่ยมันจะเห็นไหม มันจะว่างสว่างวิ้งนะครับ เอาแบบพองามนะครับ ให้มันสว่างมานิดนึงนะครับ เห็นไหม ทีนี้ไปดู contrast ครับ contrast เนี่ย ถ้าเราปรับไปทางเนี้ย ทางบวกนะครับ ทางบวกมันก็จะเข้มเกินไป ผมอ่ะเลยจะชอบปรับไปทางลบนะครับ เห็นไหม ให้แบบรายละเอียดมันเริ่มชัดขึ้นนะครับ ต่อไปครับไฮไลท์ครับ ไฮไลท์เอาไปทางลบครับ เพราะว่าถ้าทางบวกเห็นป่ะ รายละเอียดตรงนี้หายไปเลยครับ เอาไปทางลบดีกว่า พอเห็นดงต้นกล้วยบ้างนะครับ ต่อไปเงาครับเงา นี่เงาเนี่ย ถ้าเอาไปทางซ้ายเนี่ยมันก็จะเป็นเงา มันก็จะมืด ถ้าเอาไปทางขวาเนี่ยมันก็จะสว่างนะครับ เอาดึงแบบพองามพองามนะครับ ต่อไปสีขาวครับ สีขาวก็ทีเนี้ยผมจะดึงไปทางบวกครับ ทางลบก็ได้แหละ แต่ว่าผมชอบทางบวกครับ อันนี้ไม่เห็นอะไรแตกต่างเท่าไหร่ แต่ว่าส่วนที่เป็นขาวจะถูกปรับนะครับ ต่อไปสีดำครับ ดำเนี่ยดึงไปทางบวกเลยครับ ให้มันแทนสีดำ ให้สีดำมันเหมือนดำมันโดนแสงสว่างเข้าไปนะครับ มันก็จะเป็นดำสว่างขึ้นนะครับ เห็นปะเห็นไหม เห็นไหม ดู before ครับ after สว่างขึ้นแล้วนะครับ ทีนี้ต่อครับ ไปต่อครับ ไปต่อที่คำสั่ง curve ครับ คำสั่ง curve นะฮะ อยู่ในโหมดของแสงเหมือนเดิมนะครับ ทีนี้ผมจะจิ้ม 3 ทีครับ 1 ตรงกลาง 2 ตรงริม 3 ตรงริมครับ 3 จึ๊กนะครับ จิ้มแล้วก็ขยับได้นะ แล้วก็ตรงนี้ครับ หัวจะดึงไปแบบนี้ หัวตรงนี้จะชอบดึงออกมาแบบนี้ ไม่รู้เป็นไรครับ ดึงแบบเนี้ย ติดครับเนี่ย แล้วก็ค่อยๆดึงมานะครับ ก็จะประมาณนี้ เห็นไหม สวยเลยฮะ สวยเลยนะครับ ทีนี้กดเสร็จสิ้นไปก่อนนะ เอาแบบนี้แหละ มันก็จะฟุ้งนะทีนี้ลองดูปุ๊บ before after เยโด สวยงามสวยงามนะฮะต่อไปครับ ไปสีครับไปสี ปุ๊บ สีเนี่ยสำคัญครับย้อมเลยเดี๋ยวจะย้อมนะครับ อุณหภูมิครับต้องการให้มันเป็นออกฟ้าหรือว่าออกเหลืองครับเนี่ยถ้าออกเหลืองก็จะประมาณนี้ออกฟ้าก็ประมาณนี้ ถ้าเอานิดๆหน่อยๆก็เหลืองพองามครับเอาเหลืองพองามแล้วกันเนาะ ทีนี้เอา ความสดเนี่ยเพิ่มหน่อย เอาแบบขนมขนมหน่อยความอิ่มด้วยครับปึ๊บเห็นไหม มันจะออกไปแนวขนมขนมหน่อยให้มันรู้ว่าแต่งก็คือแต่งไปเลยครับ ทีนี้ อยู่ในโหมดสีเหมือนเดิมครับไปที่มิก เดี๋ยวไปแก้สีเขียวครับ เขียวก็คือเขียวพวกนี้ ทีนี้ปรับ ลองปรับครับผมจะให้มันเป็นแบบเขียวแบบหลอกๆอ่ะเห็นไหม เขียวแบบนี้เขียวแบบ เขียวแต่งอ่ะให้มันรู้ไปเลยว่าเราแต่งนะครับต่อไปอิ่มก็ลองปรับดู อิ่มเอาไป ทางขวาแล้วกันเนาะทางบวกหมดเลย สว่างครับสว่างไม่ต้องดีกว่าเนาะ นิดนึงนิดนึงนิดนึง เอานิดนึงนิดนึง โอเคเห็นไหมเห็นป่ะเริ่มแบบขนมขนมแล้วนะครับ เริ่มจะขนมละ สวยสวย อ่ะทีนี้ไปดูเหลืองครับเพราะว่ามันมีถั่วงอกมันเหลือง ปึ๊บ ลองปรับให้มันสว่างดู ถ้าปรับตรงนี้มันออกเขียวใช่ปะดูตรงนี้ก็ได้ครับเขียวอันนี้คือส้ม ไปทางส้มหน่อยหนึ่ง แล้วก็ ความอิ่ม มาเอาไปทางเหลืองหน่อยหนึ่งความสว่าง ปึ๊บสว่างเลยถั่วงอกสว่างนิดนึงนั่นไง สวยเลยครับสวยเลยครับเสร็จสิ้นสวยแล้วสวยแล้วเดี๋ยวผมเอาอีกอันหนึ่งเอาเอฟเฟกต์ ให้มันเข้มหน่อยพื้นผิว ให้มันเข้มหน่อย จะได้ดูเท่ๆหน่อยความชัดเอาไหมลองดู นิดนึง เห็นไหม สุดยอดครับสวยแล้วสวยแล้วสวยแล้ว สวยแล้วสวยแล้ว แค่นี้พอแค่นี้พอเดี๋ยวดู before after before เป็นไงมืดชิบเป่งครับ after โอ้โหสว่างแบบขนมขนมนะครับถ้าเราอยากจะปรับแก้ไขก็ตรงไหนก็เข้าไปแก้ได้เลยนะครับเรายังไม่ได้เซฟนะครับอย่างนี้อาจจะแบบลดรูรับแสงนิดนึงให้มันมืดนิดนึงอะไรเงี้ย เห็นไหม ก็ว่าไปครับเอาเท่าเดิมแล้วกันโอเค เสร็จละเซฟเลย ส่งออกไปยังม้วนฟิล์มปึ๊บ เสร็จแล้วเสร็จแล้วครับ FC ไปลองดูครับย้อนแสงอาหารให้มันสวยขึ้น before after จบครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอยากเข้ากลุ่มกดลิงก์ได้เลยนะครับ